ระยะที่ผมส่องระยะนี้นะครับ พี่ๆสายล่าไม่รอดแน่นอนนะครับผม ระยะทำการเลยนะครับพี่ๆ เส้นเล็งดำเข้มนะครับ มองง่ายมากๆนะครับ มีจุดมินดอทด้วยนะครับ โห ส่องโดยเจ้ากล้องรุ่นนี้เลยครับพี่ๆนะครับ นี่ กล้อง เอ็ม เก้า นะครับ สามขีดสิบคูณสี่สอง อี นะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับเลเซอร์ด้านข้างนะครับ นี่ ตัวนี้มีเลเซอร์ติดด้านข้างไปด้วยนะครับ มีไฟในเส้นด้วยนะครับผม โอ้ตัวจริงสวยมากเลยนะพี่นะ นะครับ โคตรสวยเลยนะพี่นะ ตัวนี้เขาจะเป็นรางนะครับ นี่เป็นรางแบบนี้นะครับ สำหรับจับราง ยี่สิบ มิลนะครับผม นี่ราง สิบเอ็ด มิลก็ใส่ได้นะพี่นะ อ่า ใช้ได้ ทุกชนิดเลยนะครับ ทั้งยิงปลานะครับ แล้วก็ อ่า สองสองนะครับ อัดลมนะครับ ใช้งานได้ทุกประเภทเลยนะครับ นี่ ระยะใช้งานเขาก็เริ่มตั้งแต่ ห้า เมตรนะครับ ถึง หนึ่งร้อย เมตรโดยประมาณนะครับ นี่ อ่า เดี๋ยวน้องไปรีวิวเพิ่มเติมให้ดูนะครับพี่ๆ ไปกันเลย Let's go สวัสดีครับพี่ๆ วันนี้พบกับช่อง Spy Test Copic วี หนึ่ง นะครับผม วันนี้นะครับน้องจะเอาเจ้ากล้องนะครับ ยอดนิยมของสายล่าอีกรุ่นหนึ่งนะครับ นะ มารีวิวให้พี่ๆดูกันนะครับผม กล้องรุ่นนี้เลยครับพี่ๆ นี่ นะครับ เป็นกล้อง เอ็ม เก้า นะครับ สามขีดสิบคูณสี่สอง นะครับ นี่ ตัวนี้จะมีเลเซอร์ติดไปข้างนะครับ นี่สุดยอดจริงๆนะครับตัวนี้ มาเดี๋ยวผมรีวิวของแถมให้ดูก่อนเนาะว่ามีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวจะไปคุณสมบัติเจ้ากล้องตัวนี้นะครับ ใช้งานง่ายแน่นอนนะครับผม ของแถมก็จะเป็นฝาครอบเลนส์หน้าหลังนะครับ นี่ผ้าเช็ดเลนส์นะครับ มีถ่านนะครับ ถ่านใส่เลเซอร์ ตัวนี้ถ่านใส่กล้องนะครับ เพราะว่าเจ้ากล้องรุ่นนี้จะมีไฟในเส้นด้วยนะครับผม แล้วก็ตัวไขนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวไขปรับนะครับ นะ ปรับเลเซอร์ตั้งกล้องนะครับ แล้วก็ไขรางนะครับผม เพราะว่า เจ้ากล้อง เอ็ม เก้า นี้เขาจะเป็นรางติดตัวไปนะครับผม แล้วก็มีไฟฉายคาดหัวระดับน้ำตั้งกล้องแถมเพิ่มเติมไปให้นะครับ ตัวนี้ไม่ต้องใช้ขานะพี่นะ ต้องย้ำไว้ก่อนเพราะว่าเขามีรางมาให้แล้วนะครับผม นี่ จับราง ยี่สิบ มิลนะครับ พี่ๆท่านไหนจะเอาไปจับราง สิบเอ็ด มิลก็ได้นะพี่ แต่ว่าเดี๋ยวต้องซื้อรางแปลงเพิ่มนะ แปลงจาก สิบเอ็ด เป็น ยี่สิบ มิลนะครับ เดี๋ยวผมเอาให้ดูก็ได้นะครับ นี่ ก็จะใส่เป็นนี่เสริมตัวนี้นะครับ ตัวนี้ไม่ได้แถมนะพี่นะ อ่า ตัวนี้ต้องอ่าซื้อเพิ่มเอานะครับ นี่ จับจากอ่าสิบเอ็ด เป็น ยี่สิบ มิลนะครับ นี่ อันนี้ก็จะไปจับราง สิบเอ็ด มิลนะครับ เพื่อให้รางข้างบนเนี่ยเป็น ยี่สิบ มิลสามารถใส่ได้นะครับผม อ่า มา เดี๋ยวผมรีวิวคุณสมบัติเจ้ากล้องตัวนี้ให้ฟังนะครับ ว่ามีอะไรบ้างเนาะ เจ้ากล้องรุ่นนี้นะครับ ก็เป็นปรับในนะพี่นะ เป็นปรับในนะครับ นี่ เปิดฝาออกมาปรับนะครับ นี่ ปรับขึ้นลงนะครับ อยู่ด้านบนนะครับ นี่ ปรับในนะครับ หาอะไรไขนะครับพี่ๆนะ แล้วก็ซ้ายขวาก็เป็นปรับในเหมือนกันนะครับ ซ้ายขวาก็เป็นปรับในเช่นเดียวกันนะครับ นี่ หมุนแค่พอตึงมือนะพี่นะ ไม่ใช่แบบหมุนแบบแน่นจัดไขไม่ออกนะพี่นะ เรียบร้อยเลยนะครับ นี่ เป็นปรับในเหมือนกันนะครับพี่ๆนี่ แล้วก็รุ่นนี้เขาจะมีไฟในเส้นด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดดู เป็นไฟเขียวไฟแดงนะครับ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า นี่ ประมาณนี้เลยครับพี่ๆ นี่ไฟเขียวไฟแดงนะครับ แล้วก็ระยะใช้งานก็ สามถึงสิบ เท่านะพี่นะ ระยะซูมนะ สามถึงสิบ เท่านะครับ ก็ระยะใช้งานก็ ห้าถึงร้อย เมตรโดยประมาณนะครับผม นี่ มีปรับตาหลังนะครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนมีปัญหาด้านสายตาก็มีปรับตาหลังให้นะครับ ส่วนพี่ๆท่านไหนนะครับ สายตาปกติไม่จำเป็นต้องปรับนะครับ สามารถตั้งกล้องให้ตรงและใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็มีเลเซอร์นะครับ นี่ผมส่องให้ดู นี่เห็นไหมครับ มีเลเซอร์ในตัว เลเซอร์ก็ตั้งได้นะพี่นะ ใช้ตัวหกเหลี่ยมตัวไขเนี่ยนะที่เขาแถมให้เนี่ย ตั้งได้เลยนะครับ ขึ้นลงซ้ายขวานะครับ นี่ตั้งได้เลยครับพี่ๆ นี่ใช้งานประมาณนี้เลยนะครับ นี่ตัวนี้ก็เป็นรางติดไปเลยนะครับ ต้องบอกก่อนอันนี้เป็นกล้อง เอ็ม เก้า แท้นะครับ เบิกจากร้านปืนวังบุรพานะพี่นะ แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับผม มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆ ใช้งานง่าย เหมาะกับพี่ๆสายล่านะครับนะ ยิงเร็วก็ได้นะพี่นะตัวนี้ นี่ แล้วก็ลืมบอกไปด้านข้างเนี่ย ถ้าถ้าพี่ๆท่านไหนนะ จะเอาไฟฉายนะ หาจับขาจับมาติดไฟฉายเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับ เขามีรางเสริมไปให้ด้านข้างกล้องเลยนะครับ นี่ ก็การใช้งานประมาณนี้นะครับพี่ๆ เดี๋ยวน้องจะลองวัดความยาวให้ดูเนาะ ไม่ยาวมากด้วยนะ ความยาวประมาณ แปดจุดห้า นิ้วเองนะครับนะ ใครหากล้องสั้นนะ อ่ายิงเร็วตัวนี้ตอบโจทย์เลยนะครับพี่ๆ อ่าพี่ๆท่านไหนนะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ ตามนี้ได้เลยนะครับ Facebook นะครับ ชื่อเพจ เบอร์โทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ ครบๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ แล้วก็พี่ๆท่านไหนนะครับ แอดเบอร์ แอดไลน์ผมไม่ขึ้นก็สามารถเอาเบอร์โทรแอดมาได้เลย อ่าสำหรับวันนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะพี่กับเจ้ากล้อง เอ็ม เก้า นะครับ สามขีดสิบคูณสี่สอง นะครับผม พร้อมจัดส่งเรียบร้อยเลยนะครับผม สำหรับวันนี้ช่อง Spy Telescopic ก็ลาไปก่อนนะครับพี่ๆ แล้วเจอกันใหม่ครับ